สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวนวรัตน์ สุขไรธรรม รหัสนักศึกษา ห้าหกสี่หนึ่งแปดเจ็ดหนึ่งสองสาม หมู่เรียนที่ ห้าสิบหกทับยี่สิบเจ็ด นักศึกษาโปรแกรมวิชาเทคโนโลยีและนวัตกรรมการศึกษา คณะครุศาสตร์ มหาวิทยาลัยราชภัฏนครปฐม วันนี้จะมานำเสนอเทคนิคการใส่สายรุ้งด้วยโปรแกรม Adobe photoshop ค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะ เปิดโปรแกรม Adobe photoshop ขึ้นมาค่ะ และทำการเลือกรูปที่เราต้องการใส่สายรุ้งนะคะ โดยการเลือกที่ไฟล์ค่ะ Open ค่ะ และทำการเลือกรูปที่เราต้องการจะใส่สายรุ้งลงไปนะคะ จากนั้นนะคะ สร้าง layer ใหม่ขึ้นมาอีกหนึ่ง layer โดยกด Create a new layer ค่ะ แล้วเลือกที่เครื่องมือ Gradient นะคะ โดยการเลือกที่ Transparent Rainbow ค่ะ หลังจากนั้นเลือก layer ที่สร้างขึ้นก่อนหน้านี้นะคะ คลิกลากเมาส์จากบนลงล่างของรูปค่ะ เราจะได้สายรุ้งเป็นแนวนอนนะคะ ทีนี้ไปเลือกที่คำสั่ง Filter ค่ะ เลือก Distort ค่ะ Polar Coordinate ค่ะ กดปุ่มโอเคค่ะ สายรุ้งของเราก็จะเป็นวงกลมนะคะ ทีนี้ก็ไปเลือกที่เครื่องมือ Rectangular Marquee Tool นะคะ ลากเมาส์ทำ Select คลุมครึ่งหนึ่งของสายรุ้งนะคะ จากนั้นกด Delete ค่ะ แล้วเราจะเหลือสายรุ้งครึ่งท่อนนะคะ จากนั้นทำการกด คอนโทรล ดี ค่ะ เพื่อทำให้การ Select หายไป เลือกกด คอนโทรล ที ค่ะ เพื่อปรับขนาดและย้ายสายรุ้งให้อยู่ในตำแหน่งที่เราต้องการนะคะ เวลาปรับขนาดนะคะ กด Shift ค่ะ เพื่อทำให้สายรุ้งมีขนาดที่สมดุลนะคะ ปรับขนาดตามตำแหน่งที่เราต้องการเลยค่ะ
ไม่ว่าจะร้อนหรือว่าจะหนาวก็ไม่กลัว มีเธอที่รักข้างในจิตใจ ให้ฉันก้าวเดินต่อไปต่อจากนี้
หลังจากนั้นนะคะ กด Enter ค่ะ คลิกที่ Filter ค่ะ เลือก Blue ค่ะ แล้วเลือก Gaussian Gaussian Blue ค่ะ กำหนดค่า Blue ประมาณ ห้าจุดศูนย์ พิกเซล นะคะ แล้วกดโอเคค่ะ
กันและกันมาแค่ไหน
ไปที่ Layer ค่ะ
มีเพียงคำว่ารักที่สอง
กด Layer Mask ค่ะ
เรา นั้นเข้าใจ
แล้วกด
เพียงเธอและ กันไป
Reveal All ค่ะ
แค่เธอกับฉัน
จากนั้นนะคะ ก็ไปเลือกที่ Gradient ค่ะ แล้วเลือกแบบ Gradient นะคะ เป็น Black and White ค่ะ และคลิกเมาส์นะคะ ลากจากด้านล่างขึ้นด้านบนของจุดกึ่งกลางสายรุ้งค่ะ
เธอทำให้ฉันรู้และเข้าใจคำว่าสองเรา ไม่ว่าจะร้อนหรือว่าจะหนาวก็ไม่กลั
ปรับให้ความ จางและมนของสายรุ้งนะคะ
ว มีเธอที่รักข้างในจิตใจ ให้ฉันก้าวเดินต่อไป
จากนั้นนะคะ
ต่อจากนี้
เปลี่ยน Blending ค่ะ จาก Normal เป็น Screen ค่ะ
เธอและฉัน จับมือ
แล้วเราก็จะได้สายรุ้งตามที่เราต้องการนะคะ ขอจบการนำเสนอวิธีการทำสายรุ้งโดยโปรแกรม Adobe Photoshop เพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ
มีเธอคนที่ฉัน